สำหรับคลิปวิดีโอบางคลิปเนี่ยเราถ่ายมาเนี่ยบางครั้งเสียงคำพูดเสียงของเราบางทีมันก็เบาจนเกินไปทำให้พอเราเอาไปใช้งานจริงเอาไปลง YouTube เวลาเปิดมาเนี่ยกลายเป็นว่าเสียงเราเบามากจำเป็นต้องเร่งเสียงลำโพงให้ดังจนสุดบางทีเร่งจนสุดก็ยังเสียงเบาอยู่ วิธีการก็คือเราจะต้องแก้ตั้งแต่อยู่ในคลิปวิดีโอของเราเลย โดยเราสามารถที่จะเลือกตำแหน่งของการเพิ่มความดังของเสียงได้วิธีการเป็นยังไงมาดูกันนะครับอันดับแรกคลิกไปที่ ตัวคลิปวิดีโอของเราให้ขึ้นเป็นกรอบสีขาวแบบนี้นะครับจากนั้นมาที่คำว่าความดังของเสียงที่อยู่ทางด้านล่างแนะนำนะให้ดูดูนี่ดูที่ตัวนี้นะครับ เห็นตัวกราฟเสียงตรงกลางนี่ไหมตรงนี้ก็คือมันยังอยู่ในระดับที่ยังกลางๆอยู่ เมื่อเราเร่งมันเพิ่มเอาสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
True เอส วันเอเนี่ยมันเล่นเกม
มันจะสูงขึ้นเห็นไหมครับ
Free
อ่า
Fire ลื่นหรือเปล่า
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการเพิ่มให้เสียงมันดังขึ้นก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับคำแนะนำของผมถ้าเกิดว่าจะเร่งเสียงให้ดังเนี่ยควรจะเร่งให้ตัวตัวกราฟเสียงเนี่ยมันขึ้นถึงสุดแค่ตรงขอบสีขาวนี่ก็น่าจะเพียงพอเพราะถ้าเราเร่งดังจนเกินไป มันจะเกิดปัญหาเวลาที่เราเอาไปใช้งานจริงเนี่ยเสียงมันจะแตกครับ พอดังเกินไปมันจะเหมือนเสียงลำโพงแตกทำให้ไม่น่าฟัง
เอส วัน เอ เนี่ยมันเล่นเกม
ดังนั้นก็
Free Fire ลื่นหรือเปลา
ลองปรับดูให้มัน่ ได้ระดับที่เราพอใจลองมาฟังเสียงกันดู
หนุ่มสาวสายวัยรุ่นคงจะสงสัยกันใช่ไหมว่า True เอส วัน เอ เนี่ย
อันนี้คือคลิปที่ปรับเสียงนะครับเดี๋ยวมันจะเล่นอันที่ยังไม่ได้ปรับเสียงลองฟังดูนะ
มันเล่นเกม Free Fire ลื่นหรือเปล่า และผมก็ได้ไปทดสอบมา
เห็นไหมครับเสียงจะมีความดังแตกต่างกันแล้ว ทีนี้มีเทคนิคเพิ่มเติมแถมให้อีกนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปรับทั้งคลิปเลยล่ะพี่คือผมตัดเสร็จแล้วอ่ะอยู่ดีๆผมจะต้องมา ปรับให้เสียงมันดังเท่ากันทุกคลิปอ่ะผมจะทำยังไงวิธีการมันง่ายมากครับ เมื่อเราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแบบนี้นะครับอ่าผมจะเอาสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
เกม Free Fire ลื่นหรือ
อ่าประมาณนี้นะครับจากนั้นให้มาที่ตรงนี้ครับนี่รูป เครื่องหมายถูกซ้อนกันที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ ทีนี้เราก็ไปเลือกเลยว่าเราจะเอาคลิปไหนให้เสียงมันดัง ผมก็กดเลยนะครับกดไปเลย แบบนี้เลย ถ้าหากว่าเป็นทั้งคลิปก็เลือกทั้งหมดไปเลยก็ได้นะแต่อันนี้เราเอาคลิปที่ถ่ายคนละช็อตคนละเวลามาลงเนี่ยเสียงมันก็ดังไม่เท่ากันอยู่แล้วดังนั้น ก็เลย เลือกเฉพาะในส่วนของคลิปคลิปเดียวนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นก็กดที่เครื่องหมายถูกที่อยู่ทางด้านล่างกดเข้าไป เพียงเท่านี้ระดับเสียงก็จะดังเท่ากันทั้งหมดแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้กด subscribe ติดตามช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการนำมาปรับใช้กับคลิปวิดีโอของเราด้วยแอปพลิเคชัน VLLO ครับสวัสดีครับ